มาติดตามประเด็นร้อนทางการเมืองวันนี้นะคะ วันที่ สาม กันยายน หกแปด ค่ะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ ก็มีการแถลงข่าวนะคะ ร่วมกับคณะกรรมการบริหารพรรคยืนยันมติสนับสนุนนะคะ ให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง แต่กำหนดเงื่อนไขสำคัญเนี่ยมี ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ก็คือต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือนนะคะ หลังแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ผลักดันการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผ่านกระบวนการประชามติ และสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้ง และห้ามดำเนินการใดๆนะคะ เพื่อทำให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากค่ะโดยพรรคประชาชนจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเต็มตัว ไม่มีบุคคลใดเข้าร่วมเป็นรัฐมนตรี ส่วนเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ ทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็มีการเปิดเผยนะคะว่าได้ยื่นทูลเกล้าขอพระราชวินิจฉัยยุบสภาไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ สอง กันยายน ตามขั้นตอนรัฐธรรมนูญ โดยให้เหตุผลว่าสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันเนี่ยบิดเบี้ยว ไม่เป็นไปตามครรลองประชาธิปไตย หลังพรรคประชาชนประกาศสนับสนุนให้นายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง แต่ไม่เข้าร่วมรัฐบาล ทำให้เกิดการเมือง สาม กลุ่มค่ะ ก็คือพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยพรรคประชาชนมีบทบาททั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ขณะที่พรรคเพื่อไทยนะคะทำหน้าที่ฝ่ายค้านเต็มตัว ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นายภูมิธรรมยังระบุอีกนะคะว่าการซื้อตัวสสและความอลหม่านทางการเมืองทำให้เศรษฐกิจประเทศเนี่ยเสี่ยงเสียความเชื่อมั่น จึงควรคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจ แต่ทั้งหมดนะคะก็ขึ้นอยู่กับพระบรมราชวินิจฉัยค่ะ ส่วนพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยก็ต้องนำไปพิจารณาต่อไปค่ะ